สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่อง โบรกเกอร์ Forex คืออะไรมีกี่ประเภทนะครับ ต้องบอกว่า โบรกเกอร์ Forex เนี่ยเป็นผู้ทำหน้าที่ส่งคำสั่งในคำสั่งซื้อนะครับของเราเนี่ยให้เข้าไปสู่ในตลาด Forex นะครับ ซึ่งเป็นตัวกลางระหว่างเทรดเดอร์กับตลาดนั่นเองนะครับ ในการเริ่มเทรดเนี่ย Forex เนี่ยเทรดเดอร์ต้องเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วดังนั้นเนี่ยการเลือกโบรกเกอร์เนี่ยถือเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเริ่มต้นเข้าสู่วงการ Forex นั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับประเทศประเภทโบรกเกอร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ก็คือ dealing desk กับ non dealing desk นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ คืออยากให้นักลงทุนเนี่ยเทรดเดอร์เนี่ยรู้ว่าประเภทโบรกเกอร์เนี่ยมี สอง ประเภทในการเทรด Forex นั่นเองนะครับ แบบแรกนะครับ dealing desk dealing desk เนี่ยเป็นประเภทที่ถ้าเรียกสั้นๆเป็น ดี ดี นะครับ คือ dealing desk นะครับ โดยเป็นโบรกเกอร์ที่ดำเนินผ่าน market maker นะครับ จะจับคู่ออเดอร์คำสั่งของลูกค้าภายในบริษัทก่อน อย่างเช่นนาย A เปิดออเดอร์ long นะครับ ก็ไปจับกับนายนาย B ที่เปิดออเดอร์ short นะครับ ภายในลูกค้าบริษัทกันเองก่อน ถ้ามีส่วนเกินเนี่ยหรือจับคู่ไม่ได้ก็จะทำนำส่งเข้าตลาดหรือว่าให้ผู้ให้บริการสภาพคล่อง หรือว่าที่เรียกกันว่า liquid liquidity provider นั่นเองนะครับ หรือว่ายกเลิกออเดอร์นั้นก็ได้นะครับ คือถ้าเป็นโบรกเกอร์แบบ dealing desk นะครับ จะจับคู่กันเองภายในโบรกเกอร์ก่อน หากไม่สามารถจับคู่ได้ก็จะส่งเข้าตลาด หรือส่งให้โบรกเกอร์อื่น หรือบางทีเนี่ยรับออเดอร์ลูกค้านั้นตรงๆไปเลยนะครับ ก็ให้คิดซะว่ามันคล้ายกับบ่อนคาสิโนที่รับแทงเองไปเลยนะครับ ว่าง่ายๆครับโบรกเกอร์เอ่อ ดี ดี เนี่ยหรือว่า dealing desk เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่รับออเดอร์เองไม่ได้มีการส่งเข้าตลาดจริงนะครับ บางคนเรียกโบรกเกอร์ ดี ดี ว่าเป็นโบรกเกอร์ B book นะครับ ข้อดีของโบรกเกอร์ B book หรือว่าโบรกเกอร์ ดี ดี เนี่ยมีค่าบริการค่อนข้างต่ำนะครับ spread commission แล้วก็ swap ค่าแล้วก็ค่า spread เนี่ยมักจะเป็นแบบ fix นะครับ ก็คือแบบคงที่ตายตัว แต่ข้อเสียของโบรกเกอร์ ดี ดี นะครับ dealing desk เนี่ยอาจจะส่งคำสั่งส่งออเดอร์เนี่ยอาจจะล่าช้าอาจจะหน่วงไม่ลื่นไหลนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดการ requote หรือว่าปฏิเสธคำสั่งออเดอร์นั้นได้นะครับ เนื่องด้วยรับออเดอร์ลูกค้าไว้เอง อาจจะทำการไม่ดีนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับราคาบนกราฟได้ ถ้าทำให้ลูกค้าโดน stop loss อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ คือเอ่อ broker dealing desk เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ง่ายๆ คือรับรับออเดอร์เองนั่นแหละนะครับ แล้วเขาจะทำอะไรของเขาก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ คือ non dealing desk นะครับ ก็คือโบรกเกอร์แบบ เอ็น ดี ดี นะครับ หรือว่าใครจะเรียกว่า A book ก็ได้นะครับ ก็โบรกเกอร์ประเภทนี้จะเป็นการโบรกเกอร์ที่ส่งคำสั่งของลูกค้าเข้าตลาดโดยตรงนะครับทำหน้าที่เพียงเป็นเพียงตัวกลางเท่านั้น จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับออเดอร์ของลูกค้าเลยนะครับ ผู้โบรกเกอร์เนี้ยจะคิดค่าคอมมิชชั่นแล้วก็คิดค่า spread เพื่อกินกำไรในการทำธุรกิจโบรกเกอร์นะครับ โดย เอ็น ดี ดี เนี่ยสามารถแบ่งย่อยออกเป็น เอส ที พี กับ อี เอ อี ซี เอ็น บวก เอส ที พี นะครับ เอส ที พี เนี่ยเป็น Straight Through Processing System นะครับ เป็นการสั่งคำสั่งของเราไปยัง liquidity provider นะครับ ที่แต่ละโบรกเกอร์นั้นใช้บริการ ส่วน อี ซี เอ็น เนี่ยจะเป็นการเปิดให้เราส่งคำสั่งเองไปยังตลาดจริง ๆ เลยนะครับ คือ อี ซี เอ็น เนี่ยเป็นแบบเราส่งเองเข้าตลาดนะครับ ส่วน เอส ที พี เนี่ยคือเราต้องส่งไปให้พวก liquidity provider นะครับ ก็คือคล้ายๆกันนั่นแหละครับ คือส่งเข้าตลาดโดยตรงแค่ระบบมันคนละระบบขนาดเท่านั้นเองนะครับ ข้อดีของตัว เอ็น ดี ดี หรือว่า non dealing desk ประเภทนี้นะครับ ก็คือคำสั่งซื้อขายเนี่ยส่งได้อย่างรวดเร็วเทรดลื่นไหลมากนะครับ คือแล้วก็ไม่มีการปฏิเสธออเดอร์ของลูกค้าไม่ไม่เกิดการ requote แล้วก็ความปลอดภัยสูงกว่านะครับ เพราะว่าไม่ได้รับออเดอร์เองนะครับ ข้อเสียของโบรกเกอร์ เอ็น ดี ดี เนี่ยคือค่าบริการอาจจะสูงกว่า แต่เดี๋ยวนี้แทบไม่ได้ต่างอะไรกับ ดี ดี ไปแล้วนะครับ คือแบบค่าบริการเนี่ยต่ำมากนะครับ แล้วก็คำถามคือเราเลือกโบรกเกอร์ประเภทไหนดีนะครับ จากที่ฟังมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าโบรกเกอร์ที่เป็น เอ็น ดี ดี เนี่ยจะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คือค่อนข้างปลอดภัย เพราะคำสั่งของเราเนี่ยถูกสั่งโดยตรงไปเข้าตลาดนะครับ เวลาเทรดบนโบรกเกอร์พวกนี้จะเปิดปิดออเดอร์รวดเร็วมากไม่หน่วง และที่สำคัญทุกวันเนี่ยการแข่งขันระหว่างโบรกเกอร์เองเนี่ยมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงมากทำให้ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยถูกลงค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ให้เลือกโบรกเกอร์ที่เป็นลักษณะ non dealing desk หรือว่า เอ็น ดี ดี นะครับ หรือว่าเป็น A book นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วยคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ